ดูดิว่าจะยากสักแค่ไหน เฮ้ย โบนัส เอา168 Gaming ยิ่งดูยิ่งมันสล็อตออนไลน์หมุนแตกได้ใจอยากดูเกมไหนบอกมาไวๆจะแตกให้ดูข่าวสารมากมายวงการสล็อตที่นี่ที่เดียวที่ 168 Gaming รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่ช่อง 168 Gaming นะฮะกับผมเยนนท์คลอง8ครับวันนี้ฮะเรากลับมาอีกครั้งครับกับ Super Slot นะฮะวันนี้ก็จะไปเล่นเกม Roma ของ Sonic O นะฮะก็คือจะมาเล่น Roma ใน Super Slot กันดูนะอ่ะอยู่นี่ครับ อ่ะ โอเค มาดูกันหน่อยฮะว่านานๆกลับมา Roma ทีนะฮะก็ตอนนี้เสียงผมหายเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหมือนที่เคยบอกไปนะครับว่ามีปัญหาเรื่องเสียงนะฮะก็ตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวทุกคนรอติดตามกันได้ครับอันนี้ก็เป็น info ทั่วไปเอ้า <laughs> ไอ้ตะกี้ไม่ได้กดกลับเหรออ๋อนี่ไงมันคือการกดออกเกมเลยนะโทษทีไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับอ่ะ ยอดครับก็เหมือนในเว็บทั่วไปเลยนะครับเราจะเล่นแค่ที่60ละกันนะครับก็ฝั่งนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกไอ้ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น auto นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันที่ โอ้ย มันกดผิดอ่ะ ไปกด25ตะเกีย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะฮะ ดู auto เขาเรียกว่าดู auto เนี่ยข้างล่างขวาล่างนะเห็นไหมขวาล่างมันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะUI มันจะแตกต่างนิดนึงครับส่วนไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่าไอ้ที่เป็นโบนัสครับจะอยู่ด้านบนนะเห็นไหม มาครับ60ครับ วันนี้ผมมาที่ทุนประมาณครึ่งหมื่นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะไปได้ไกลกันสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่รู้เลย ไปครับ20ฮะ จะได้กำไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าไอตอนแรกเราเข้ามาเนี่ยเราเข้าไอรอบก่อนที่ผมเล่นไอเกมโบนัสซ่าไปได้มาประมาณ600นะ เดี๋ยวอันนี้ลองมาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ดูดิว่าพอจะได้อะไรไหมสักหน่อยนะ ไปครับ โอ้80ครับ บวก2แล้วนะครับหยุดแค่นี้ครับ free spin เหมือนจะออกยากนะ120ครับปาดไป free spin เหมือนจะออกยากนะ ดูดิว่าจะยากสักแค่ไหนเฮ้ยโบนัส เอา โอ้โห มันดันรวมเป็น Y ครับ โอ้โหเนี่ยจริงๆโอ้โหเนี่ยลายมันต้องลายนี้เลยโอ้โหอย่างเหี้ย <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะลงช่วงนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับ แฟนแมนยูด้วยนะฮะที่เข้ามาดูในช่องนะฮะอดได้ถ้วยไปนะครับ <laughs> โอเคครับมาครับ มาดูหน่อยครับ โอ้เหลืออีก4ครั้งนะฮะก็3นาทีหมุนไปได้20ครั้ง เหมือนมัน speed ไม่พอปะวะ แต่เราไม่ได้หมุนฟรีเลยนะแบบ งกหมุนฟรีอะไรขนาดนั้น แต่ไม่ได้งกหมุนฟรีเลยแต่ว่าไม่ได้หมุนฟรีเลย อ่ะว่าอย่างไรครับ โอเค มาครับต่อครับ กดไปอีก50ครั้งนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูสถานการณ์กันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับโล่มา ก็เอ้ย3แล้วขออีกทีนึงโอ้โห4ทีก็ให้กูไม่ได้ งกนะฮะงกจริงๆ เฮ้ยวาย เอ้ยไม่ใช่วายตะกี้มันคือไอ้นี่ นักรบนักรบ แต่ก็ยังดีได้ไม่เท่าที่ควรนะฮะ มาครับโล่มานะ20ครับ อาวุธมาอาวุธมา โร่ครับก็ เริ่มจืดๆแล้วนะกินเข้าไป1,000ครับ ไม่มีอะไรหวือหวาทั้งนั้นเลยนะฮะแบบ เอ้า อุ้ยแกนมาหมุนแกนครับหมุนตามร่า ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะฮะ ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดนะฮะมันมีหลายๆอย่างหลายโปรเจกต์ที่ผมอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่ามันวุ่นวายมากๆนะครับจะขยับตัวทีนึงก็คืออันตรายอ่ะมันก็มีหลายโปรเจกต์นะครับยังไงก็ที่ผมเคยถามว่าเฮ้ยต้องการดูอะไรแบบไหน รอกันก่อนนะครับเพราะว่า ยิ่งคอนเทนต์เยอะเท่าไหร่ยิ่งใช้เวลาในการทำเยอะขึ้นนะครับก็อยากให้รอกันไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันนะฮะอยู่บ้านก็สามารถมาเล่นสนุกๆกันได้นะฮะเดี๋ยวมีไลฟ์สดอีกแน่นอนครับไลฟ์สดจะโอ้ชุดนี้หยอกใหญ่ไหมครับ200ครับก็ช่วงนี้เฮไนท์จะเป็นคนไลฟ์ให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยังไม่สะดวกนะครับมาครับ ขออีกทีนึงครับขออีกทีนึงเข้าโบนัสครับ โอ้โหการได้โบนัสจากมันนี่ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากอะไรไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับก็ยังไงตามครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับมา Roma bet สูง รอเลยครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำด้วยนะฮะแต่ก็อย่างบอกที่บอกครับว่าช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างครับแกนมาไหมครับ อุ้ยไม่มาอ่ะไปกันต่อ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันได้น้อยจังคือผม bet ต่ำด้วยนะ นี่เรามา bet ต่ำด้วยนะ ว่ายังไงดี เอ้า เฮ้ยลืมดูมาแล้วเหรอ <laughs> เอ้ามาครับมาแล้วก็มาโอ้โหดอกนี้104มันก็เหมือนมันเยอะนะแต่มันก็ดูไม่เยอะนะ เอาไปเรื่อยๆ ขวานมา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไปครับ เรื่อยๆนะเรื่อยๆ นี่เราหมุน75ครั้งเองมั้งเนี่ยใช้เวลายังไม่ถึง75ครั้งด้วยนะเหลืออีกประมาณ25ครั้งเนี่ยเราใช้เวลาไป7นาทีแล้วนะ ไม่รู้ว่าหมุนนานหรือว่าอะไร460ครับก็ได้คืนทุนนะแต่ว่ากำไรที่ได้ไปก็ยังเสียอยู่นะฮะ เอ้าตะกี้ไม่เข้าลายเหรอ เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมันเอาโบนัส ไปหมดเลยวะ หลุมคิดไปเองปะเหมือนมันเอาเหมือนเอามันเอาสัญลักษณ์โบนัสไปหมดเลยแบบ ไม่ว่ามันจะเข้ารูปหรือไม่เข้าอ่ะหรือมันเข้าผมเลยไม่รู้วะ เดี๋ยวรอดูนะฮะ120ครับ ก็แค่นั้นนะฮะ เราเข้าโบนัสมาครั้งเดียวเองนะครั้งเดียวจริงๆให้ตายเหอะ ไม่มันมาแค่นั้นวะ <laughs> มาน้อยจริงๆ โอเคครับเอ้ยจะมาอีกหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยแจกกันมาครับเอ้า มันไปบวกกับข้างบนนะรอดูมาอีกทีอ้าวโอเคโบนัสเข้าครับ มาอีกทีไหมโอ้โหเนี่ยได้แค่4ด้วยนะ ว่าอย่างไร ไปครับ ดอกนี้60ครับ20โดนฟันชึกๆ เริ่มเงียบละ80ครับ โอ้โห มันก็โอ้ยมงกุฎ หมวกมงกุฎครับแต่ว่ามันไม่เข้ารายนะ ให้ตายเหอะ340ครับ300 160โบ๊ะไปครับดอกนี้ใหญ่อยู่นะ500ถึงป่ะอ๋อไอสัตว์รวมกันแล้ว <laughs> เอาโบนัสมาไหมไม่มาครับเหลืออีก14ครั้ง ครับ14ครั้งนี้ก็เลิกแล้วนะฮะเดี๋ยวเลิกแล้วไม่ว่าจะได้กำไรหรือไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่เสียเหมือน เราเดินอยู่กับที่อ่ะเขาเรียกว่าย่างอยู่กับที่ เหมือนย่างอยู่กับที่นะฮะโอ้โห อะไรวะ เหมือนจะเงียบๆแล้วนะ เฮ้ยโล่ดอกนี้ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แจกกันมาครับอ้าวโบนัส5ทีครับ เอาว่ะ ทิ้งทวน ให้พี่หน่อยสิ มาครับ ไป คือตอนแรกขึ้นมาก็300แล้วนะดูว่าจะได้ถึงสักเท่าไหร่200เอ้ยไม่ใช่220เชี่ยแตกน้อยจังวะ เฮ้ยทำไมมันแตกน้อยจังอะ20 20หมดแล้วเหรออีก3ทีครับ โอเค เท่าไหร่ก็20ว่ะ <laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ องุ่นมา แล้วก็เงียบละเหลืออีก7ทีสำหรับหมุนธรรมดานะฮะแล้วก็ดอกนี้400ครับได้หมุนไม่5ครั้งได้400ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะ7ครั้งสุดท้ายครับมาดูกันหน่อยฮะ ว่าจะพอ ตีตื้นขึ้นมาได้ไหมนะ อ้าวมา40ครับ สวย มาโล่มาอีก โอ้เรียบร้อยครับก็ เสียไป400นะก็เอาจริงก็เหมือนย่ำอยู่กับที่นะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับวันนี้ครับก็เดี๋ยวกลับมาแก้ตัวใหม่แล้วกันนะฮะสำหรับ Roma ในซุปเปอร์สล็อตนะครับยังไงก็ตามครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง168 Gaming ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ